สวัสดีครับพี่ๆผมสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยสวยสู้แดดมาเลยจ้ากลางวันแบบนี้แดดเปรี้ยงๆร้อนเกินที่พี่จะไหม้อยู่แล้วเนาะตอนนี้อ่าไม่ใช่เราจะไหม้พี่หน้าจะไหม้แล้วแดดเมืองไทยร้อนจัดจริงๆอ่ะ สองสี่บารมีบอนมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันจ้าพี่ๆค่าจะส่งหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดจ้าไปเร็วนิดนึงครับพี่ร้อนมากจะเปิดตู้บอนเลยก็สงสารน้องๆบอนเหลือเกินอ่ะไปกันครับพี่ต้นนี้ เพชรจอมทองจ้ะชมพูป้ายเขียวหน้าเปิดเขียวอ่าหน้าชมพูเข้มๆสวยๆแบบนี้จ้ะพี่เพชรจอมทอง เพชรจอมทองหน้าสวยๆเลยจ้ะกระถางอ่าห้าจุดห้านิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วต้นที่หนึ่งนะครับพี่สามร้อยบาทเนาะเพชรจอมทองสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งเพชรจอมทองนะครับผมสวยๆเลยต้นที่หนึ่งอ่ะต้นที่สองจ้าต้นที่สองนี่สวยเข้มไม่แพ้กัน ต้นที่สองนะครับต้นที่สองเพชรจอมทองสามร้อย ห้าจุดห้า นิ้วต้นที่สามจ้ะต้นที่สามเพชรจอมทองต้นที่สามจ้ะพี่ ต้นที่สามต้นที่สามนี่หน้าสวยๆเลยกระถาง ห้าจุดห้า นะครับเพชรจอมทองอ่ะถัดมาตรงนี้เป็นเมืองนครชุมครับพี่เปิดด่างสวยๆนี่ใบใหม่ล่าสุดใบใหม่ล่าสุดกระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้วเนาะไซส์นี้เมืองนครชุมเมืองนครชุม หน้าสวยๆครับพี่สามร้อยบาทจ้ะเมืองนครชุมเนาะนี่หน้าสวยๆกันแบบนี้เลยกระถางหกนิ้วครับพี่ กระถางหกนิ้วนี่ หน้าเข้มมากใบใหม่หกนิ้วเมืองนครชุมสามร้อยถัดมาด้านนี้เป็นอ่า บัวสวรรค์อ่าจะรีบรีบรีบแล้วเริ่มจะลนรีบแล้วจะลน <laughs> บัวสวรรค์ครับพี่ใบกลมป้ายสวยๆเลยตรงนี้กระถาง ห้าจุดห้า สวยๆจ้ะบัวสวรรค์สามร้อยบาทครับพี่บัวสวรรค์นี่ สวยจัดเลยต้นนี้บัวสวรรค์ สามร้อยบาทสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งแล้วกันผมเห็นข้างในสวยเดี๋ยวผมมุดตู้ไปให้พี่ฝั่งนู้นเปิดไม่ได้มันติดเสา สามร้อยบาทบัวสวรรค์ต้นที่หนึ่งกระถาง ห้าจุดห้า ต้นนู้นครับพี่มาลงทุนให้เลยนะ มุดตู้เข้าไปครับพี่อ่ะ <laughs> ต้นนี้จ้ะบัวสวรรค์ต้นที่สองเนาะต้นที่สอง นี่ต้นที่สองไซส์เดียวกันนะครับพี่ป้ายสวยๆเลย ป้ายสวยๆเลยต้นที่สองสามร้อยบาทจ้ะบัวสวรรค์ต้นที่สองเนาะแล้วก็อ่ะต้นนี้บัวสวรรค์ต้นที่สามครับพี่บัวอันนี้พื้นใบชมพูเลยต้นนี้ บัวสวรรค์ต้นที่สามครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่สวยๆสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทถัดมาด้านนี้เป็น อ่า สีการนะจ๊ะพิเศษฮะสีกาญจนาพิเศษครับพี่กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี้เจนสองนะครับหน้าชมพูขอบทองแบบนี้ครับพี่ขอบทองเข้มๆหน้าชมพูแป่นๆสวยๆจ้ะสี่ร้อยห้าสิบบาทสีกาญจนาพิเศษอ่ะต้นที่หนึ่งแล้วกันต้นนี้ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งสีกาญจนาพิเศษครับหกนิ้วเนาะสี่ร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง สวยๆจ้ะแล้วก็ สีกาญจนาพิเศษอ่ะต้นนี้ครับพี่ต้นที่สองนี่ ชมพูขอบทองต้นนี้ฮาร์ปครึ่งเลยฮาร์ปครึ่งสี่ร้อยห้าสิบต้นที่สองจ้ะสีกาญจนาพิเศษ เจนสองสวยๆจ้ะเจนสองสวยๆอ่ะสีการ ต้นที่สามครับพี่ต้นนี้สีกาญจนาภิเษกต้นที่สามชมพู โหจัดมากจัดมากจัดจ้านมากต้นนี้กระถางหกนิ้วครับพี่สี่ร้อยห้าสิบเช่นกันต้นที่สามจากสีกาญจนาภิเษกเจนสองสวยๆจ้า อามณีนาคราชมณีนาคราชหน้าแผงนะพี่ชมพู เหลืองสวยนะพี่เหลืองทองสวยหน้าปกติเขาจะเป็นด่าง อ่าคล้ายๆพวกมณีหน้าปกติพี่จะเป็นพื้นใบออกน้ำตาลแล้วก็ด่างชมพูอันนี้หน้าแผงพื้นใบเขียวแล้วก็ด่างชมพูนะครับใบนี้เปิดเหลืองมาแล้ว เปิดเหลืองทองมาแล้วพี่กระถางหกนิ้วไซส์กระถางหกต้นใหญ่ๆเลย มณี นาคราชมณีนาคราชครับพี่ต้นนี้ขอแบ่งสี่ร้อยครับพี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง สี่ร้อยบาทมณีนาคราชหกนิ้วครับพี่ หน้าชมพูเปิดเหลืองทองมาแล้วเปิดเหลืองทองมาแล้วสวยๆจากต้นที่หนึ่งเนาะแล้วก็ต้นที่สองต้นที่สองครับพี่มณีนาคราชต้นที่สองครับพี่ต้นนี้เลยนี่ต้นนี้ต้นนี้ นี่ชมพูเข้มปัดใบใหม่ครับพี่ใบนี้เป็นไงเปิดเหลืองทองมาแล้วสวยๆหกนิ้วเช่นกันครับพี่ต้นที่สอง มณีนาคราชต้นที่สองสี่ร้อยบาทจ้ะ ไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วล้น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 เลยล้นล้นเลย มณีนาคราชต้นที่สองเนาะสี่ร้อยสวยๆจ้ะถัดมาตรงนี้เป็นหานุมาน ประสานกายครับพี่สวยสุดสุดสวยเปิด โอ้โห หน้าป้ายแจ่มจึ้งเลยใบใหม่ล่าสุดเนาะนี่ฟอร์มอ่าหกนิ้วครับพี่หกนิ้วหานุมานประสานกาย สามร้อยบาทนะครับพี่ใบใหม่แจ่มจัด ใบใหม่แจ่มจัดต้นนี้หนุมานประสานกายตับรามเกียรติ์จ้ะ สวยๆเท่านี้สามร้อยบาท ใบใหม่เปิดจึ้งเกินนี่ต้นนี้สวยมากครับพี่ ประสานกายอะ ไม้ใหม่ใบหอกครับพี่ใบหอกด่างม่วงอะให้ดูกันชัดไม้ใหม่ชื่อว่าปิ่นมณีนะครับพี่นี่เป็นไม้ใบหอกเนาะ ไม้ใบหอกด่างม่วงสวยๆแบบนี้ครับพี่ปิ่นมณีน้องชื่อว่าปิ่นมณีนะครับปิ่นมณีเนาะหลอดใหม่ปิ่นมาแล้วนิดนึงกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วต้นนี้ขอแบ่งห้าร้อยบาทครับพี่ปิ่นมณีไม้ใหม่ด่างม่วงใบหอกสวยครับพี่ใบหอกสวย นี่ ด่างม่วงๆนะพี่ใบหอก สวยครับพี่ปิ่นมณีห้าร้อยบาทกระถาง หกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วเนาะกระถางหกนิ้ว นี่ธรรมดานี้เป็นเก้าแต้มครับพี่ตับ อ่า บอนสีตับแมวตับแมวชื่อว่าเก้าแต้มนะครับพี่นี่ป้ายเหลืองแดงมาแล้วนะครับต้นนี้เปิดเหลืองแดงสวยๆเม็ดชมพูมาแล้วแจ่มๆจ้ะหนึ่งพันบาทกระถางหกนิ้วครับพี่เก้าแต้มต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งครับพี่เก้าแต้มหนึ่งพันบาท สวยๆจ้ะ ตับแมวเก้าแต้มสองเด้งแฮะ เก้าแต้มเลยเก้าแต้มเก้าแต้มไม่ใช่ป๊อกเก้าแล้วไม่ต้องป๊อกเก้าซะละสองเด้งซะละอ่ะเก้าแต้มสวยๆจ้ะต้นที่หนึ่งหกนิ้วหนึ่งพันบาทต้นที่สองจ้ะ ต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะเดี๋ยวผมขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูอ่านี่ผมผมใส่รูปให้ดูข้างในเลยให้ดูด้านหน้าคลิปนี้เลยเนาะผมแปะรูปตอนตอนโตให้ดูตัวอย่างตอนโตเลยว่าหน้าเป็นแบบไหนนะพี่เนาะอันนี้เก้าแต้มต้นที่สองนะจ๊ะต้นที่สองกระถางหกนิ้วเช่นกันหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทสวยๆจ้า อ่าตรงนี้มณีมณีมอครับพี่มณีมรกตเนาะหน้าชมพู เหลืองทองอ่อนๆสวยๆละมุนละมุนต้นนี้ใบดกมาก อ๋อ ต้นนี้ครับพี่ มีสองต้นในกระถางแล้วกันหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยอันนี้ไม่อันนี้อันนี้น่าจะเป็นชิ้นเขี้ยวที่ขึ้นมาด้วยกันเนาะฟอร์มกอเลยแล้วกันสองต้น ในกระถางมณีมรกตสามร้อยบาทจากต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วมีสองต้นในกระถางครับพี่ขึ้นคู่มาเลยสวยๆผมว่าทำไมใบดกจังแงะลงไปดูอ๋อสองต้นในกระถางจ้าจัดไปครับพี่ สามร้อยบาทสามร้อยบาทสวยๆเลย อ่ะมาตรงนี้รัตนรุ่งโรจน์นะครับรัตนรุ่งโรจน์เนาะ รัตนรุ่งโรจน์หน้า ชมพูใบใหม่เปิดเหลืองทองฮาบครึ่งมาแล้ว สวยๆครับพี่อ้าว สองต้นอีกแล้วอ่ะพี่ดูเนี่ยสองต้นในกระถางสองต้นในกระถางอ่ะรัตนรุ่งโรจน์นะพี่ต้นนี้สองต้นในกระถางเลยทั้งหน้า ขาวชมพูเหลืองทองเลยอ่ะสวยครบจบเลยต้นเดียวหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย กระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทครับรัตนรุ่งโรจน์รัตนรุ่งโรจน์ มันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับพี่แต่คือมันมันเขี้ยวมันขึ้นมาเนาะ เขี้ยวมันขึ้นมาก็เป็นสองต้นฟอร์มเอาแบบว่าเลี้ยงฟอร์มกอเลี้ยงฟอร์มกอเออสามร้อยห้าสิบรัตนรุ่งโรจน์จ้า ด้านนี้ ศิราหุ้มทองกระถางหกนิ้วหน้าด่างชมพูเหลืองทองหน้าเทพสวยๆครับพี่ใบนี้ใบล่าสุด เหลืองทองนี่ชมพูนะครับพี่หลอดใหม่มาแล้วศิลาหุ้มทองหน้าเทพครับพี่หน้าชมพูทองต้นที่หนึ่งกระถางหกนิ้วสี่ร้อยบาทจ้ะ สี่ร้อยบาทต้นที่หนึ่งเนาะหกนิ้วหน้าชมพูทองสวยๆ อ่า ต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองหน้าชมพูทองต้นที่สองจ้ะศิราหุ้มทองชมพูทองต้นที่สองสี่ร้อยบาทกระถางหกนิ้วเช่นกันจ้าหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่ เห็นเป็นผมเห็นเป็นเหลืองทองตอนนี้หลอดใหม่เหลืองทองมาเลยต้นที่สองครับพี่ สวยๆเหลืองทองอารามเทเลตะลึงหันนะเพชรพระเดี๋ยวนะได้ไหมต้นนี้ได้ดิสามใบสวยๆ ดังเก่งดังเก่งต้นนี้ดังเก่งขยันฮาร์ปครึ่งเลยเพชรพระนครกระถางหกนิ้วครับพี่เพชรพระนครนี่ ฮาร์ปครึ่งสวยๆเลยครับผม นี่ขยันฮาร์ปฮาร์ปเก่งสี่ร้อยบาทเพชรพระนครกระถาง อ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ใบใหญ่ๆเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มกันเลยนะครับพี่เนาะอ่ะมีตับแมวแบ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าสีสว่านนะครับพี่พื้นใบออกเขียวมิ้นๆนะพี่แล้วก็ด่างชมพูเนาะสีสวาดบอนสีตับแมวต้นนี้กระถางห้านิ้วแบ่งสามร้อยห้าสิบจ้ะสีสวาด นี่ไม้ด่างชมพูพื้นใบออก สีเขียวมิ้นเนาะสีเขียวมิ้นนี่แล้วก็เม็ดชมพูแจ่มๆจ้ะ สีสวาดสามร้อย ห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยจ้ะสวยๆเลย อ่ะ ต้นนี้ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วมุดตู้กันมาแล้วตอนนี้มุดตู้เลยเข้ามาครึ่งตัวแล้วพี่ถ้าผมเข้ามาอีกครึ่งตัวนี่คือเต็มตัวนี่คือนอนในตู้ได้แล้วนะ <laughs> อาราศีสิงห์ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ ราศีสิงห์ตับราศีเนาะหนึ่งในสิบสองราศีราศีสิงห์ ราศีสิงห์นี่ เดือนไหนพี่เดือนเดือนสิงหาเนาะเดือนไหนเดือนเก้าป่ะผมจำเดือนเก้าแล้วใช่ไหมราศีสิงห์เนาะ นี่ เอ้ยเดือนแปดดิเดือนเก้ามันกันยาโอ้ยเดือนแปดเดือนแปดเออราศีสิงห์นะพี่ ราศีสิงห์เดี๋ยวขึ้นรูปตอนโตให้ดูดีกว่าเออขึ้นรูปตอนโตให้ดู สวยๆสี่ร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วจากราศีสิงห์แจ่ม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 เนาะ อ่ะไป ตู้ต่อไปครับพี่ปิดก่อนตอนนี้ โอ้โห แดด <laughs> ตอนแรกนะผมเดินมาโรงบอลนี่คือยังยังครึ้มร่มอยู่เลยนะพี่เนาะ เหมือนรู้เลยเดินพอเดินถึงโรงบอลปุ๊บแดดนี่อย่างก็ใครเปิดไฟนีออนสาดส่องลงมาเต็มเลยทีเดียวเชียวจัดเต็มไม่มีเบาให้เลย ตอนอยู่ในบ้านนี่ครึ้มดีจังอะ ผมเห็นต้นนี้แวบเลยเดี๋ยวมาขึ้นให้ครับพี่ มันมีต้นเนี้ยมันเคยมีใครมีคนถามหาอยู่ที่ผมไลฟ์เมื่อช่วงกลางคืนแล้ว ผมมาเจอต้นนี้เปิดหน้าทองมาแล้วซับพุ้นผลครับพี่แต่ต้นนั้นอ่ะ มันคนละต้นกับต้นนั้นแต่หน้าเดียวกันเปิดมาหน้าเดียวกันเลยแบบนี้เลยเป๊ะๆเลยก่อนหน้านั้นเนาะที่ผม ไลฟ์ไปมีต้นนี้มาครับพี่เพราะว่านี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ ใบเปิดทองฮาร์ปครึ่งซับพูนผล หน้าเทพครับพี่แจมเลยผมให้ดูฟอร์มกระถาง ห้าจุดห้า สี่ร้อย บาทครับพี่ หน้าแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ <laughs> เพราะว่าจากต้นนี้ผมว่าก็ไม่ไม่มีแล้วแหละไม่มีแล้วแหละ สี่ร้อย บาทครับพี่กว่าจะได้แต่ละต้นหน้าแบบนี้เนาะ ยากจัดยากจัด สี่ร้อย บาทซับพูนผลครับพี่ นี่หน้าทองสวยๆเลยใบใหม่โหฮาร์ปเคิง นี่ใบนี้ออกชมพูนะพี่เนาะ ด่างทุกใบครับพี่ด่างเสถียรเลยแบบนี้แล้วก็ใบใหม่เปิดทองแบบนี้สี่ร้อยบาทซับพูนผลสวยๆจ้ะแจ่มจัดอาต้นนี้เจ้าขุน ไม้ด่างชมพูเหลืองทองอ่อนๆครับพี่ สายหวานพาสเทลเจ้าขุนเจ้าขุนกระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้ว นี่ใครสายหวานนะพี่ต้นนี้เนาะเจ้าขุนสามร้อยบาทจ้ะ ไม้ใหม่ไม้ใหม่ไม้ใหม่หน้าหวานพาสเทล ชมพูอ่อนแล้วก็ใบนี้มีใบใหม่เนาะเปิดเปิดเหลืองละเปิดเหลือง เปิดเหลืองทองอ่อนๆละมุนละมุนสไตล์พาสเทลสามร้อยบาทเจ้าขุนจ้ะเจ้าขุน อ่ะต้นนี้ หน้าเข้มๆหลอดใหม่ ดีหลอดใหม่เลิศครับพี่สวย วิมานดินวิมานดินครับพี่วิมานดินวิมานดินสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้ว วิมานดินเนาะเปิดด่างมาแล้วแบบนี้หลอดใหม่มาแล้ว สวยแจ่มสวยแจ่ม สองร้อยบาทจ้ะใบมันเงามากครับพี่อันนี้คือเจอโดนแดดน้องโดนแดดนะ น้องโดนแดดใบมันเงาเลยใบมันเงาสวยเลย อามานีแผงกันหน่อยจ้าหน้าชมพูสวยสวยมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชร หน้าด่างชมพู แผงสวยครับพี่กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ มณีล้อมเพชรหน้าแผงหน้าแผง อ่าหน้าดั้งเดิมหน้าปกติ original ก็จะเป็นหน้า หน้าด่างชมพูพื้นใบน้ำตาลนะพี่เนาะอันนี้หน้าแผงเนาะตู้นี้มันไม่มีหน้าดั้งเดิม อ่ะขึ้นหน้าแผงไปก่อนกระถางหกนิ้วสี่ร้อยห้าสิบจ้ะสี่ร้อยห้าสิบด้านนู้นข้างใน เอื้อมก่อนทรัพย์เจริญครับพี่ ทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญกระถาง ห้านิ้วห้านิ้วป้ายสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญรูปงามนามเพาะครับพี่ นี่ หน้ามีติดบ้าน ทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญนี่ชื่อเพาะชื่อเพาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ จัดไป อ่ะตรงนี้ อุสามณีอุสามณีครับพี่มาแล้วฟอร์มหกนิ้วสวยๆครับพี่อุสามณีเนาะเดี๋ยวตอนโตกัดสีเต็มสวยมากถ้าถ้าเลี้ยงสุดจนแก่ตัวกัดสีเต็มที่นะพี่อ่ะผมจะขึ้นรูปตัวอย่างตอนโตให้ดูอุสามณีครับพี่นี่หน้านี้เลยสวยมากอุสามณีนะครับแบ่งต้นนี้เลยครับพี่กระถางหกนิ้วหกนิ้วหกนิ้ว นี่สามร้อยบาทจ้ะอุสามณี สามร้อยบาทหกนิ้ว ตอนโตสวยมากเด้อนี่เริ่มมาแล้วนะพี่เนาะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวจะกัด กัดทั้งใบ ตามรูปที่ให้ดูโตมาสวยมากจ้ะสวยมากรับประกันอ่ะ แล้วก็ตรงนู้นมี วังพิกุลครับพี่อ่ะมุดเข้าไปมุดเข้าไปครึ่งตัวนี่วังพิกุลเปิดหน้าด่างสวยๆเม็ดสีแจ่มๆมาแล้วแบบนี้วังพิกุลอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปตัวอย่างตอนโตให้ดูครับพี่ รูปต้นแม่วังพิกุลสวยๆแบบนี้เลยนี่ต้นนี้กระถางหกนิ้วแบ่งสามร้อยบาทจ้ะพี่วังพิกุลเนาะ วังพิกุล นี่ ต้นนี้ฟอร์มนี้ตอนโตไปใช่ไหมสวยมากสวยมากวังพิกุลนะครับนี่ตอนนี้คือเขาเปิดด่างมาแล้วนะตรงขอบใบเห็นไหม วังพิกุลหกนิ้วสามร้อยจ้ะสามร้อยเทพอักษรา ไม้แรงในตำนานของผมที่ผมซื้อแม่มาสองหมื่น <laughs> ไม่รู้คืนทุนหรือยังครับพี่ผ่าขายหลักร้อยเนี่ยเทพอักษราต้นนี้ด่างเปิดด่างเหลืองด่างสวยเลยพี่ใบใหม่ล่าสุดเนาะเปิดเหลืองแล้วก็ใบนี้ฮาร์ฟครึ่งสวยๆเลยกระถางห้านิ้วจ้ะ เทพอักษราบอลกาบ ไม้แรที่ยังแรอยู่เออสองร้อยบาทครับพี่สองร้อยบาทพอเทพอักษราเนาะ แม่สองหมื่นขายสองร้อยครับพี่เอาป่ะเอาป่ะสุดนะ <laughs> แม่สองหมื่นขายสองร้อยเออเพราะว่าตอนนั้นไปแบบ ไปจับมาตอนที่ราคาแบบพีคจัดเลยนะพี่เนาะพีคสุดเลยที่ได้มาสองหมื่น นี่ พอเอามาผ่าแล้วพี่หัวก็นิดเดียวตอนนั้นน่ะเออราคาก็ลงเอาลงเอาใช่ไหมโอ้โห แบ่งตอนนี้ครับพี่สองสองร้อยสองร้อยต้นเมื่อกี้แบ่งสองร้อยแบ่งสองร้อยอ่ะ คุ้มจัดคุ้มจัดผมบอกเลย คนที่เจ็บนี่คือผมเอง <laughs> เจ็บกับราคาแม่เนี่ยแบบไม่เป็นไรพี่เราเลี้ยงสวยงามนะเราเนี่ย เราซื้อมาเพราะความสวยงามความชอบของเรา เออราคาค่อยว่ากันไม่เป็นไรตอนนั้นนะพี่เป็นตอนนั้น ตอนนี้ก็ผ่านทำจำนวนกันไปอ่ะตอนนี้ สีเลิกงามครับพี่สีเลิกงามสีเลิกงาม ด่างเหลืองสวยๆครับพี่ด่างเหลืองสวยๆเนาะนี่ด่างเหลืองสวยๆแล้วก็เม็ดสีมาเต็มแต่พี่แดงเข้มมากแดงเข้มมากแบ่งแม่พันธุ์ครับพี่สีเลิกงามไซส์ใหญ่กระถาง หกนิ้วอันนี้ใบล่าสุดนะนี่พี่ดูใบรองเห็นไหม ด่างเหลืองฮับครึ่งเหมือนกัน เม็ดสีมาเต็มสวยมากต้นนี้ กระถางหกนิ้วเจ็ดร้อยบาทครับพี่สีเลิกงาม หน้าด่างเหลือง เม็ดแจ่มสวยแบบนี้สีเลิกงามเจ็ดร้อยบาท แม่พันธุ์ไม้มีหัวแล้วครับพี่ เอาจริงไซส์เนี้ยเลี้ยงแค่รอหน่อถ้าใครแบบพี่เอาไปแล้ว อัพกระถางเนาะสมมุติว่าเลี้ยงนอกตู้ลงสิบใช่ไหม ลงกระถางแปดกระถางสิบก็ล้อหน่อเลยจ้ะแล้วก็ถ้าไม่ไม่ปาดแยกใช่ไหมก็พี่ก็ทำฟอร์มกอไปเลย ปล่อยลูกเขาโตขึ้นมาสวยแบบคู่แม่ไปเลยใบดกๆไปเลยจ้ะ นี่คือเม็ดสีมาสวยแล้วตอนเนี้ย เจ็ดร้อยบาทสีละงามต้นที่หนึ่งนะครับพี่อ่ะผมขึ้นต้นนี้ให้เป็นต้นที่หนึ่งแล้วกันใส่ tag number ต้นที่หนึ่งเนาะใหญ่ๆใหญ่เท่ากันต้นที่สองจ้ะพี่ต้นนี้ ใหญ่เท่ากันเม็ดสีสวยมาแล้ว เม็ดสีสวยมาเดี๋ยวเม็ดสีเขาจะขึ้นมากับใบใหม่ ขึ้นเรื่อยๆนะพี่แดงขึ้นเรื่อยๆจนแดงทั้งใบเนาะ ผมบอกเลยว่า สวยอลังการมากถ้าเลี้ยงสุดนะพี่นี่สีเลือกงามเนาะ ต้นนี้ อันนี้ก็เกือบแล้วเกือบจะสุดครับพี่อันนี้เอามาแบ่งต้นโตต้นแม่พันธุ์เลย เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะพี่กระถางหกนิ้วสีเลือกงามต้นที่สองจ้ะ เม็ดสีสวยมาแล้วใบใหม่ก็ยิ่งเม็ดสีออกมายิ่งกว่านี้ครับพี่จัดยิ่งกว่านี้เข้มยิ่งกว่านี้เยอะยิ่งกว่านี้เนาะ อ่า โอเคครับพี่คลิปนี้ประมาณนี้จากสนใจต้นไหนก็โทรได้เลยนะครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเนาะ สองสามสี่บาละมีบอลตอนนี้ขอตัวก่อนนะพี่ <laughs> คือร้อนจัดแดดนี่คือโหดจริงวันนี้แดดโหดจริงสุดๆเลยร้อนมากอ่ะสนใจต้นไหนก็กินกลางมันนะพี่สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า